ทุกคนเคยได้ยินคำว่าของทนสิทธิ์กันไหมครับ ของทนสิทธิ์แต่ละชนิดก็มีคุณวิเศษที่แตกต่างกันออกไป วันนี้พี่โอ๊คเลยนำของทนสิทธิ์ที่หายากอีกชนิดหนึ่งมาให้เพื่อนๆชมกัน เขาว่ากันว่านี่ก็คือทองแดงเถื่อน จัดเป็นอีกของทนสิทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นแร่ทองแดงที่ไม่ผ่านการแปรรูปหรือผสมอะไรมา กล่าวคือทองแดงเถื่อนก้อนนี้เป็นโลหะธาตุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเอง บางคนอาจเคยได้ยินคำว่า คนโบราณนิยมเอาทองแดงเถื่อนมาผสมมวลสารทำพระเครื่องพระบูชา เพราะความเชื่อที่ว่าทองแดงเถื่อนนั้นถือเป็นหนึ่งในนวโลหะธาตุมงคลเก้าอย่าง มีเนื้อโลหะที่มีเอกลักษณ์ มีประสิทธิภาพสูงและไม่เหมือนใคร และมีคุณวิเศษในตัวเองโดยไม่ต้องผ่านการปลุกเสก ด้วยคุณวิเศษที่เป็นที่นิยม จึงนิยมนำมาเป็นชนวนสำหรับจัดสร้างวัตถุมงคลตามสูตรที่มีมาตั้งแต่โบราณ มีประสิทธิภาพสูงในการกำกับพลังงาน ผสมผสานพลังงานแสงอาทิตย์และพลังอ่อนโยนแสงจันทร์ จะส่งและขยายให้เกิดพลังงานทั้งทางกายและทางจิตใจ นอกจากคุณวิเศษต่างๆที่คนโบราณมีความเชื่อแล้ว พี่โอ๊คกลับมองว่าทองแดงเถื่อนก้อนนี้มีรูปร่างสวดทรงที่สวยงาม เป็นศิลปะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ชวนให้จินตนาการได้มากมาย เพื่อนๆมองทองแดงเถื่อนก้อนนี้แล้วลักษณะคล้ายอะไรบ้าง ลองแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับ